ทางด้านของคณะสงฆ์ธุดงคสถานชลบุรีครับคุณผู้ชมครับก็ได้มีการมอบอาหารแห้งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ นำโดยพระอาจารย์สมชายกิติชโวนะครับได้มีการมอบอาหารแห้งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ โดยสถานการณ์ที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็ยังมีสถิติที่น่าเป็นห่วงระดับหนึ่งทีเดียว ซึ่งการที่คณะสงฆ์นะครับได้นำอาหารแห้งไปมอบให้แด่ให้แก่ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลในครั้งนี้นะครับก็เป็นไปเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้แก่ผู้ประสบภัย ถึงแม้ว่าสิ่งของอาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่เป็นคุณค่าทางจิตใจครับรวมทั้งกำลังใจที่อยากจะให้ทุกคนนั้นสามารถเดินหน้าผ่านพ้นวิกฤตของโรคระบาดในครั้งนี้ไปด้วยกันครับ